หูฟังนะครับแบบไร้สายสำหรับการเล่นเกมนะ INZONE Buds นะครับรู้สึกว่าโอ้ยิ่งใช้นะครับก็รู้สึกยิ่งชอบนะกับลุงแมวเนี่ยนอกเหนือไปจากการเล่นเกมที่เขาเน้นนะยังคิดว่าสามารถเป็นหูฟังอเนกประสงค์ได้เลยนะครับเขาเป็นไร้สายก็จริงนะครับแต่เขามีตัวนี้มาให้นะตัว dongle ตัวนี้มาให้นะซึ่ง dongle ของเขามันอันนิดเดียวเองนะแล้วก็เป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับเราสามารถเอาเสียบนะกับตูดได้ก็ได้นะครับโทรศัพท์มือถือนะรองรับตัว ยู เอส บี Audio นะครับก็สามารถใช้ได้นะด้านนี้นะครับเขาจะมีตัวบอกนะนี่นะว่าเราปรับได้นะต่อกับ พี ซี ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น PlayStation ห้า ก็สามารถต่อได้อยู่แล้วนะครับ Android Tablet ที่รองรับ ยู เอส บี ซี Audio นะครับตัว Steam Deck นะครับอันนี้ใช้ได้เลยนะ Nintendo Switch ก็ใช้ได้นะครับเสียบปุ๊บก็เจอเลยนะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันใครมี ROG Ally ก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันเป็น Windows Base นะครับเครื่องเล่นเกมแทบจะทั้งหมดในตลาดสามารถใช้ได้เพราะมันมี dongle ตัวนี้นะแล้วก็ ยู เอส บี ซี dongle ตัวนี้ความเด็ดคือมันไม่มีทางหายหนูชอบทำหายนะครับไม่ว่าหูฟังกี่อันตอบกี่อันน่าเสียดายมากนะพอไม่ได้ใช้ไปนานๆนะแล้วบางทีเราไม่ได้เสียบทิ้งไว้ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราแบบพกพามาพกพามามันชอบหายนะครับนี่ปัญหานี้จะหมดไปนะเพราะว่าเขาเก็บมา ในนี้แล้วนะครับนี่แล้วความเด็ดคือมันเป็นแม่เหล็กนะนะ นี่ไม่ต้องกลัวครับเขย่าไงก็ไม่หล่นนะซึ่งปกติเราไม่เขย่างี้แล้วนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับสามารถพกได้นะแล้วก็มีหูฟังมาให้แบบนี้โฆษณานะครับว่าอยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมงในตัวมันเองนะแล้วก็บวกกับตัว charging case ตัวนี้อยู่อีก สิบสอง ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นน่ะใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเขาบอกว่าชาร์จแค่ ห้า นาทีนะครับสามารถเล่นเกมได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะแล้วเขาเคลมว่าเป็นหนึ่งในหูฟังที่มีอายุแบตเตอรี่ยาวนานที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับใน charging case ตัวนี้พกพาไปไหนมาไหนได้นะโดยที่ข้างหลังเนี่ยเขาเป็น ยู เอส บี ซี นะครับซึ่งก็จะแถมสายมาให้ด้วยแต่ว่าลุงแมวก็ใช้สายทั่วไปนี่แหละนะครับก็เสียบได้เลยนะสีขาวแล้วก็สีดำนะแต่ที่ลุงแมวได้มารีวิวเนี่ยเป็นตัวสีดำนะครับผมถ้าใครอยากให้มันมีลุคแบบเดี๋ยวจะท่าอีกนิดนะครับก็สีขาวก็ได้รักดีแต่ถ้าสีดำเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับเข้ากับชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่นะก็อาจจะไม่ได้แบบสะดุดตามากนะหรือไปไหนมาไหนนะครับใส่ตัวกระเป๋ากางเกงไปก็ได้นะหรือว่าใส่ตัวกระเป๋าไปก็ได้นะครับสะดวกสบายนะแล้วก็ตัวนี้เป็นพลาสติกน้ำหนักเบาสัมผัสแรกนะครับพอเราเปิดกล่องมาเนี่ยก็ต้องบอกเนาะแน่นอนว่าตามสไตล์ของ Sony นะครับก็โอ้โหเนียบอยู่แล้วนะเนียบสุดขีดนะครับยางตัวนี้นะครับมีหลายขนาดให้เลือกเลยนะด้านนี้เป็นมันวาวนะครับนี่แบบนี้ เรารับระบบสัมผัสนะแล้วตัวนี้เป็นตัว ไมโครโฟนนะครับ built-in ไมโครโฟนเอาไว้ดึงเสียงรอบๆมานะครับเพื่อจะเปิด ambient mode นะก็คือเปิดเสียงดึงเข้าไปในหูฟังของเรานะครับ นี่ข้างอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ประมาณนี้ ครับก็จะเห็นว่าเนียบมากเนาะแล้วก็มีคำว่า Sony อยู่ตรง เท่มากเท่มากนะครับนี่ประมาณนี้ เป็นยานะแล้วก็จะดูหรูหราไฮโซมากนะครับเท่แบบนี้แน่นอนตัว dongle ที่พูดไปแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีไฟสัญญาณตรงนี้แล้วเราไปเสียบกับเครื่องอะไรมันก็จะขึ้นตัวสัญญาณตรงนี้ขึ้นมาด้วยครับจะได้รู้ว่าเสียบอยู่หรือเปล่าเนาะซึ่งสำหรับลุงแมวนะ ดีไซน์ของเขาตัวนี้มันแก้ pain point หลายอย่างเลยนะครับที่เล่าให้ฟังหลายอันแล้วลุงแมวไม่ค่อยชอบ in-ear เท่าไหร่โดยส่วนตัวนะก็คือหูฟังที่ใส่เข้าไปในหูว่าแล้วเป็นยางปิดโดยรอบอย่างเงี้ยนะก็เห็นว่าเป็นคนอ้วนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาใส่แล้วมันจะอึดอัดนะครับหายใจไม่ค่อยออกนะแต่ว่าเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้มาพร้อมกับ ambient mode นะครับก็คือการดึงเสียงรอบๆเข้ามานะเสียงบรรยากาศเข้ามาแต่ไม่ดึงถึงขนาดว่าเราหนวกหูน่ารำคาญอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคือมันจะดึงเสียงเข้ามาประมาณหนึ่งให้เราไม่รู้สึกว่าแปลกแยกจากสถานที่นะก็ทำให้รู้สึกไอ้ความอึดอัดแกหายไปเยอะมากเลยนะครับก็รู้สึกดีนะใส่ได้ยาวนานมากๆยาวนานถึงขนาดเล่นเกมต่อเนื่องกัน สี่ห้า ชั่วโมงไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดมีปัญหาหรือต้องถอดออกเลยใส่สบายมากนะข้อหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับหูฟังแบบครอบหัวก็คือใส่แล้วมันเย็นนะสบายไม่อึดอัด ใส่ต่อเนื่องยาวนานนะสบายจริงๆนะมันน้ำหนักเบาเนาะไม่รู้สึกว่าปวดหูไม่รู้สึกว่าหนักนะน้ำหนักเบามากนะครับสามารถใส่เล่นเกมต่อเนื่องได้แบบสุดๆเลยความเด่นอีกอันนึงนะสำหรับคนที่ใส่แว่นนะครับก็คือตัวเนี้ย ลุงแมวใส่แว่นตลอดเวลานะก็จะเห็นนะใส่บางทีทรงอ้วนบางทีทรงผอมนะครับแต่ว่าการใช้ตัว INZONE ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะสามารถใส่ได้ตลอดนะครับนี่มันไม่ชนมันไม่เลยเพราะว่าขนาดมันเล็กนะมันไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ใส่แว่นนะใส่ตัวแมสอะก็ใช้ได้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหานะใส่แมสไปด้วยนะครับใส่หูฟังตัวนี้ไปด้วยไม่ติดไม่ชนขนาดมันพอดีมากนะมันมันมัน work มัน work มากนะครับในเชิงเสียงนะครับลุงแมวลอง test ดูกับหลายอย่างเอาเล่นเกมก่อนแล้วกันเขารองรับ สาม ดี Audio ด้วยนะถ้าเกิดใครเอาเสียบกับตัว PlayStation ห้า นะครับมันจะเรียกว่า สาม ดี Tempest นะก็คือ สาม ดี Audio ของ PlayStation ห้า นะครับก็เสียบปุ๊บก็สามารถจัดแต่งนะรองรับอยู่แล้วนะครับ Sound Stage กว้างนะกว้างนะครับกว้างประมาณนึงเลยอ่ะพอมันมันกว้างใช่ไหมแล้วมันก็จะเริ่มแบบมีเสียงบรรยากาศเข้ามาเนาะแล้วก็มีโฟกัสนะครับโฟกัสก็คือเหมือนกับเสียงสมมติศัตรูเดินอยู่ตรงเนี้ยตึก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 เนี่ยนะเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าศัตรูเดินอยู่ตรงเนี้ยนะครับคือมีโฟกัสของเสียงแล้วมีระยะนะว่าเฮ้ยตอนนี้มันเดินอยู่ทางด้านขวาด้านหน้าเนาะแล้วมันอ้อมไปข้างหลังนี่รู้สึกได้นะอ้อมไปข้างหลังนะอ้าวอีกด้านนึงกำลังมีปืนยิงอยู่ระยะใกล้ๆเราอ้าวแล้วยังมีปืนอีกกระบอกยิงอยู่ไกลกว่าเนี่ยรู้สึกได้หมดเลยนะครับผู้แบบเขาใช้คำว่าเหมือนกับพาเราเข้าไปในโลกของเกมเหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นประมาณนึงเลยนะคืออันนี้ถ้าเกิดเอาเล่นกับ Call of Duty นะโอ้โหมัน มันเด็ดมากนะครับ เช่นเดียวกันนะ เล่นกับ Spider-Man นะครับ ก็ Spider-Man สอง ภาคใหม่เนี่ย ไอการเตะต่อยตีนะครับ อย่างเช่นว่าเวลาเราต่อสู้กับศัตรูอ่ะ มันจะมีแบบศัตรูล้อมหน้าล้อมหลังเราใช่ปะ ก็จะมีเสียงคนคุยกันอยู่ข้างหลังเนาะ ยิงปืนมา หรือว่าตะโกนโหวกเวกโวยวายเนาะ คนที่อยู่ข้างหน้า คนที่อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวานะครับ เป็นสามมิติเนาะ เหมือนกับเราอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ อันนี้รู้สึกได้ชัดเจน แล้วก็ขณะที่เราท่องไปในเมืองอ่ะ มีเสียงบรรยากาศนะ เสียงรถนะครับ เสียงนกร้องอะไรเงี้ยนะ อยู่ตลอดเวลาครับ เวลาเราไปที่ยอดตึกอ่ะ ซึ่งถือว่าโอเคนะ โอเคเลยนะ ให้บรรยากาศที่ดีนะครับผม แล้วก็ในเชิง character ของเสียงนะ ลุงแมวก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบเหมือนกันนะ อันเล็กๆแบบนี้มันจะไปสะใจอะไรนะครับ แต่ว่าพอเราใช้จริงๆอ่ะ โอ้ ถือว่าใช้ได้นะ เบสเนี่ยลงลึกนะครับ เบสลงลึกมากประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกได้ถึง bass impact นะ เสียงระเบิด เสียงการยิงกัน เสียงปืนอะไรเงี้ยนะ โอ้ มัน สะใจประมาณหนึ่ง เสียงแหลมกับเสียงกลางเนี่ยช่วยได้มากนะ ลุงแมวเล่น Spider-Man คุยกันตลอดเวลาเนาะ เป็นเกมเราฟังจาก soundbar มันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม เฮ้ย การใส่หูฟังอ่ะมาช่วยทำให้เราได้ยินเสียงบทสนทนาชัดขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงแหลมกับเสียงกลางเนี่ยมันช่วยดันพวกนี้นะ โทนเสียงอ่ะมันออกไปทางเรียบๆนะ ไม่รบกวนใส่สบาย ไม่แหลมจัดนะครับ รู้สึกว่ามันเหมาะกับการเล่นเกมมากอ่ะ ใส่แล้วรู้สึกว่าโอ้สบายนะครับ ออกไปทางสว่างนิดๆแต่แต่นิดเดียวนะครับ ไม่รู้สึกว่าเสียงแหลมรบกวนเลยแม้แต่น้อยนะ ใช้กับ พี ซี ใช้กับ Nintendo Switch ใช้กับ Steam Deck Character ก็ในภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับลุงแววลุงแววค่อนข้าง happy มากนะว่าโอ้หูฟังมันเสียงประมาณนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะ ที่ชอบมากอันหนึ่งอ่ะ คือพอมันเล็กใช่ไหมมันใส่สบายแล้วก็สามารถเอาไปใส่บนที่นอนเนาะ นอกเหนือจากการเล่นเกมอ่ะก็เอาไว้ดูหนังตอนกลางคืนนะครับ บางทีคุณแฟนหลับไปแล้วเราก็ไม่อยากจะเปิดเสียงดังรบกวนอย่างเงี้ย แล้วก็เราเล่นเกมเสร็จใช่ไหมเราจะมานอนหลับอ่ะ ใช้ตัวเนี้ยดูทีวีต่อก่อนนะครับ ก็มันดีมากนะ มันสะใจมากเพียงพอนะครับ สามารถกลายเป็นเหมือนกับ หูฟังและสำหรับความบันเทิงส่วนบุคคลได้สบายมากนะครับ ผมก็ลุงแมวก็ใส่แล้วก็ดูหนังแล้วก็คล้ายๆกันนะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่หูฟังมันมี character เล่นเกมได้ประมาณนี้ มันจะดูหนังสนุกเนาะ เพราะมันจะกลายเป็นหูฟังมัลติมีเดียนะครับ ก็ soundstage กว้างขวางเนาะ ทิศทางเสียงชัดเจนเนาะ ความสะใจ หนังเนี่ยมันจะต่างจากเกมเลยตรงที่มันจะมีแบบบางทีมันมีสกอร์แล้วแบบว่ามันมี character ของเพลงอ่ะ แบบเพลงมันเลงอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยเนาะ ออเคสตราใหญ่ๆ แบบเต็มๆมาเงี้ย ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอาการเบสบวมใดๆนะ กระชับนะครับ เบสกระชับแล้วก็ไม่ทื่อหึงนะ รู้สึกสบายมากนะครับ แล้วนั้นนะตอนกลางวันเนี่ยก็เอามาหลักๆนะ ก็คือเอามาฟังเพลงตอนทำงานครับ ก็สามารถต่อได้กับทั้งตัว พี ซี ที่ใช้อยู่นะ แต่หลักๆเนี่ยเราเอาเสียบกับตัวมือถือแล้วก็เล่นเล่นเพลงนะครับ ใช้ฟังฮิปฮอป ฟังแจ๊สนะครับ ฟัง อี ดี เอ็ม แต่แถวนี้นะ ฟังเพลงป๊อปทั่วไป ไม่รู้สึกเลยว่าแสบหูหรือว่ารำคาญแก้วหูนะครับ เสียงแบบนุ่มสบาย อ่านี่อันแรกนะครับ คือมันเป็นเสียงโทนแบบอาจจะเรียกว่ากลางๆแล้วกันอเนกประสงค์นะนุ่มสบาย แต่ว่าเบสก็มานะทำให้สนุกนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยไปอัดอยู่ตอนนั่งร้านกาแฟกินกาแฟไปด้วยเนาะแล้วพอใส่แล้วเพลงฮิปฮอปมันมา beat มันมันเนี่ยก็สนุกนะยังโยกหัวตามอยู่เลยนะครับ คือมัน ไม่ได้จืดชืดนะมันมันเพลินใช้ได้นะครับ ในการฟังเพลงนะเขาใช้ driver นะครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นะครับ Dynamic Driver X นะ ซึ่งก็เป็น driver ชื่อดังของ Sony นะครับ ก็เอามาใส่ในตัวนี้ด้วย จริงๆอ่ะแกะออกมานะครับ ใส่ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ใช้เหมือนที่ลุงแมวว่าเนี่ยก็ได้แล้วนะ แทบจะไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรอีกนะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นเพิ่มอ่ะเราสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า INZONE Hub นะใน พี ซี มาลงนะครับผมพอลงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้ปรับเยอะมากนะตั้งแต่ปรับ อี คิว ก็มีนะครับ ปรับ อี คิว ของหูฟังนะ อยากจะปรับระดับนะของตัว noise cancelling นะครับบางคนรู้สึกว่ามันตัดเยอะไปนะ อยากให้มันมีเสียงอื่นเข้าบ้างเนี่ยก็ปรับได้นะครับ หรือว่าจะปรับระดับของตัว ambient mode นะครับ ดึงเสียงอื่นเข้ามาบ้าง ให้มันน้อยลงก็ได้ สามารถปรับได้นะครับ ผ่านตัวแอป INZONE เหมือนกันเนาะในแอป INZONE Hub นะครับยังมีการตั้งละเอียดด้วยนะว่าถ้าเกิดเราอยากจะ tap ตรงนี้นะครับทำให้เสียงเกมดังขึ้น หรือว่าเสียงเพื่อนเรานะครับ ที่คุยกันอยู่เนี่ยดังขึ้นเนี่ยก็สามารถเซตได้ตรงนี้เลยหนึ่งทีอย่างเงี้ยนะก็เร่งเสียงเกมนะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยแตะสั้นๆสั้นๆไปเงี้ยนะหรือว่ากดค้างไว้เงี้ยนะเสียงเพื่อนดังขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สาม ดี Audio นะครับ สาม ดี เอ่อ Spatial Sound เลยนะครับ ปรับได้เหมือนกันนะก็ปรับ character เสียงนะครับ ให้มันมีความเป็นสามมิติมากขึ้นก็เปิดปิดได้ เขาจะมีเหมือนกับปรับ ตัวหูฟังตัวนี้นะ ให้ส่งเสียงมานะครับ ให้สัมพันธ์กับ character ของรูปหูเรานะ ซึ่งหูเราไม่เหมือนกันสักคนเดียวในโลกนี้นะครับ ก็วิธีการก็คือเขาจะให้ดาวน์โหลดตัวแอปนะครับในมือถือมานะ แล้วก็ถ่ายรูปหูเรานะครับ ก็อัพขึ้นไปบนเอ่อเหมือนกับระบบของ INZONE นะครับ แล้วเขาก็จะทำการ calibrate นะ ส่งเสียงมาให้มันตรงกับรูปหูเรามากที่สุดนะครับ ผมก็ อันนี้ก็แนะนำให้ลองใช้นะ จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง มันทำให้ต่อเชื่อมกับอะไรก็ง่ายใช่ไหมแล้วก็สัญญาณเนี่ยมันไม่ตกนะลุงแมวลอง test ดูอะที่บ้านตัวเองเนี่ยนะ เราจะมาทำการ test เสียงกันดูนะครับโต๊ะตรงนี้นะ นี่โต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็จะเดินไปดูนะ อันนี้คือเดินในห้องนอนนะครับ ระยะจากโต๊ะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะประมาณ เอ่อเป็นสิบเมตรเลยนะครับ เนี่ย สัญญาณไม่ตกเลยนะ ประมาณสิบเมตร ไม่มีปัญหาเลยเลยนะโอ้โหแบบสัญญาณต่อเนื่องตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเราใช้บลูทูธอ่ะ ก็อาจจะเป็นประเด็นนะ ถ้าเป็นคลาสสิกบลูทูธที่เราคุ้นเคยนะ แต่ว่าพอเป็นตัวนี้ปุ๊บอ่ะ มันมี dongle สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์มาให้อ่ะ โอ้ มัน มันสัญญาณมันเข้มแข็งต้อง pair อันนี้ก็ชอบนะเขามีเขาเรียกว่า แอล อี Audio นะถ้าปัจจุบันเนี่ยใช้ได้กับมือถือบางรุ่นเท่านั้นนะครับ มันจะอยู่ใน Xperia นะครับ lag น้อยกว่าตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อีกนะแล้วก็กินไฟนะครับ ใช้พลังงานน้อยกว่า แต่ว่าก็อันนี้คือถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือของ Sony นะครับ Xperia ก็ใช้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ dongle นะ แต่สำหรับลุงแมวเนี่ย แค่มี dongle นี้แล้วก็โอเค แล้วลุงแมวอาจจะเป็นแฟนของ dongle มากกว่าเป็นแฟนของการ pair บลูทูธด้วยซ้ำนะ เพราะรู้สึกว่าไม่รู้สิ รู้สึกว่ามันง่ายกว่านะปุ๊บเสียบจบเลยนะครับ อยากให้มัน lag น้อยมากๆนะในการเล่นเกมมือถือนะครับ เจ้าตัว แอล อี Audio เนี่ยก็จะ lag น้อยกว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้อีกนะเอาไว้เล่นพวก เอฟ พี เอส บนมือถืออะไรแบบเนี้ยนะ การควบคุมง่ายสุดนะ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิด ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้งานใช่ไหมก็แค่เปิดขึ้นมา ปั๊บใช่ป่ะดึงตัว ยู เอส บี Dongle นะครับ เสียบไปที่อุปกรณ์ที่เราใช้นะ หลังจากนั้นนี่นะครับ วิธีการใส่ก็คืออย่างนี้เนาะปั๊บเข้าให้มือถือ นี่อ่ะเนี่ยนะก็จะเป็นทำนองนี้ แตะ สั้นๆแบบนี้คือเพิ่มเสียง อยากลดเสียงกดค้างไว้ เสียงก็จะค่อยๆ ค่อยลงมาเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับ อยากจะเพิ่มเสียงก็กด ขึ้น นี่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครั้งที่เราแตะ มันจะมีเสียงเพลงนะตึ้งตึ้งตึ้งบอกเราตลอดนะครับว่าค่อยหรือดังแค่ไหนนะเขาจะแบบว่ามีการ response ตลอดนะครับ ในขณะที่หูข้างนี้นะ เปิดโหมดนะ อันนี้คือ noise cancelling นะครับ จะมีเสียงเพลงที่ต่างกันด้วยนะ ตึ้งนะครับ ก็เป็น noise cancelling นะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอก ตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเลย เสียงแอร์ เสียงอะไรก็หายหมดเลย กดอีกทีหนึ่ง อาจจะดึงนะครับ อันนี้ก็คือปิดละ อันนี้เป็นเสียงปกตินะครับ ปิดโหมดทั้งสองโหมดเนาะ เป็นหูฟังปกติ กดอีกทีนะครับ ดึง กดเป็น ambient mode นะ ใช้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เปิดปิดไมโครโฟนนะ ปกติไมโครโฟนมันจะเปิดไว้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเราเผลออยากเปิดอยากปิดนะครับ ก็แค่กดค้างไว้ เนี่ยเขาบอกว่า mic off นะครับ ก็คือปิดไมโครโฟนนะ กดอีกที อ่า mic on นะ ให้โทรศัพท์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวลงมาจะลองโทรดู แล้วครับ ตอนนี้กำลังทำการ
ค่ะ
test เสียงหูฟังนะครับ ของ INZONE Buds เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนดีหรือเปล่า
ชัดเจนดีค่ะ
อ่า โอเค เสียงชัดเจนดี ไม่มีแกว่ง ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีตก ไม่มีขาดหายใดๆ
ไม่มีค่ะ
เหมือนใช้โทรศัพท์คุยทั่วไปเลยหรือเปล่าครับ
เหมือนค่ะ
เอ่อ ถ้าเนี่ย อันนี้คือเสียงที่ท่านผู้ชมจะได้ยินจริงๆนะครับ ถ้าเราเล่นกันนะ กับ เพื่อนๆนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะ อ่า คุณภาพของเสียง ซึ่งตอนนี้ลุงแมวนั่งจริงๆได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าด้านขวาลุงแมวเนี่ยมีพัดลมเปิด แต่ว่ามีแอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าเปิดพัดลมส่องไว้เฉพาะที่นะ เออ เนี่ยก็เสียง ประมาณนี้นะ อ่า
Friendly U A V on station.
นู่นอีกคนนู่นอีกคนไปเห็นลิบๆโดนซะโดนไปสอง ถือว่าใช้ได้ Noise cancelling นะครับในเคสของบ้านกันนะเคสของบ้านเนี่ยบางทีเล่นเกมนะครับแล้วก็คุณแฟนก็จะมาออกกำลังกายข้างๆเพราะว่าข้างที่นอนเนี่ยมันเป็นที่วิ่งนะครับก็เราสามารถกดตรงนี้ปุ๊บอะเสียงของตัวการวิ่งกิจกรรมรอบๆตัวเนี่ยหายไปเลยนะครับแบบว่าแต่บ้านมันก็ไม่ได้เสียงดังมากอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแม้แต่มีคนมาทำกิจกรรมรอบๆเนี่ยก็จะไม่ได้ยินนะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะไม่รบกวนนะครับเราสามารถโฟกัสกับเกมได้เต็มที่นะใครพูดอะไรมาเราก็ไม่ได้ยินนะครับคุณแฟนพูดอะไรด้วยเราก็ไม่ได้ยินนะดีมาก <laughs> ต่อไปก็คือไปในพื้นที่สาธารณะนะครับดูมาลอง test กับพวกร้านกาแฟต่างๆนะโอ้อันนี้เนี่ยหาเรียกได้ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ดังมากๆนะครับความถี่ต่ำๆที่มานะอันนี้หายไปเลยนะครับผมแล้วก็ความถี่สูงหรือเสียงเพลงอะไรใกล้ๆเรานะก็จะหายไปแทบจะหมดเลยครับอาจจะเรียกได้ว่าประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือหายไปเลยนะถ้าเป็นสมัยก่อน noise cancelling อ่ะมันจะมีบางคนนะรู้สึกหูอื้อเนาะบางคนจะรู้สึกแบบโอ้มันอื้อเดี๋ยวนี้มันไม่มีนะครับ noise cancelling รุ่นใหม่เนี่ย noise cancellation รุ่นใหม่นี่คือแบบ ไม่รู้สึกว่ารบกวนนะไม่รู้สึกว่าใส่แล้วไม่สบายนะครับเนี่ยเจ้าตัว INZONE Buds ตัวเนี้ยใส่แล้วสบายมากนะลุงแมวเป็นคนเรื่องมากประมาณนึงนะสำหรับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับถ้ามันไม่ค่อย work อาจจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้นี่ถือว่าดีนะใช้ได้เลยไม่ร้อนนะถ้าเราเทียบกับแบบพวกเอ่อครอบหูใช่ไหมเวลาเราใส่มันก็จะแบบต่อให้มันเป็น memory foam เนาะแต่มันก็จะร้อนใช่ป่ะหูฟัง wireless พวกนี้อันหนึ่งก็คือรูปร่างเราเห็นใส่มันจะดูแปลกๆนะแต่ลุงแมวชอบนะลุงแมวว่าอันเนี้ยมันไม่ ฮานะเนี่ยดูดิมันเหมือน อารมณ์แบบคล้ายๆเป็นบลูทูธอะมันไม่ได้เล็กเกินไปแล้วมันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะลุงแมวว่ามันดีไซน์ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นพอพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าลุงแมวใช้มันจริงๆนะคือไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้เขาเลยนะครับแค่ส่งมาปุ๊บแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหลองใช้ดูนะมีหูฟังไม่มากนักนะครับที่เรารู้สึกว่าตอนแรกเราเฉยๆนะแต่พอเราใช้ไปแล้วมัน เหมือนกับมันค่อยๆติดอะใช้แล้วติดอะรู้สึกเออมัน work อะ keyword ของมันเนี่ยคือมันสวมสบายมันใช้ง่ายนะครับผมมันเชื่อมต่อได้ง่ายเสียงมันดีไม่หนวกหูสะใจเล่นเกมได้สนุกนะครับแล้วก็เอาไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออมันโอ้โหมันครบแล้วก็ไม่ไม่จุกจิกเรื่องการชาร์จเนาะชาร์จแป๊บเดียวอะนะก็เสียบตรงเนี้ยแล้วก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี อยู่แล้วนะเสียบกับอะไรก็ได้คือมันง่ายมากนะมันสุดๆแล้วนะครับมันง่ายสุดๆแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็นี่แหละ INZONE Buds นะครับ ประมาณนี้ถ้าใครหา หูฟังเล่นเกมนะอเนกประสงค์นะครับเชื่อมต่อได้กับหลาย แพลตฟอร์มนะหลายเครื่องนะครับก็ลองดูนะคุณแมวว่าตัวนี้โอเคประมาณนี้นะครับผมใครลองใช้แล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันความรู้สึกกันมาได้นะลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะขอให้เป็นความสุขมากมีทุกท่านสวัสดีครับผม